อ้าวหาย
เอ๊ะอยู่ทีมเดียวกันเลย
ตรงนู้นเป็นโกเหรอ
แตกหมดอ่ะเนี่ยเรารับผิดชอบที่นี่อะ
ไม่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  วันทูเหรอ
โอ้โหไม่ได้ครับ
นิ่มๆไปเราทำงานเราต่อ โอเคเอาละทุกคนถึงตาของผมแล้วนะครับอาทิตย์นี้ ตัวผมเนี่ยได้รับโจทย์เป็นโยเกิร์ต mix berry นะครับ ตอนแรกก็งงนะว่าโยเกิร์ต mix berry นี่คืออะไร แต่ว่า พอมาดูดีๆเนี่ยมันคือการเอา
ถ้วยกลมอ่ะ
ต่อเลยเพราะว่ามันตัดได้
ว่าตอนแรกก็งงนะครับว่าตัว mix berry นี่คืออะไรไม่งงนะ
ไม่ผมงง
โอเคผมงงคนเดียวก็ได้ ผมเพิ่งมารู้ว่าแบบว่ามันคือการเอาพวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายมารวมกันดีกว่า
มาบ้าน้ำตาจะไหล
ก็ผมจะมาทำเป็น โยเกิร์ต bowl ของผมแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วมีคนใช้2ถ้วยนะครับน่าจะค่อนข้าง
สวัสดีค่ะ
หรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อ่ะ
ส่วนตัวผมนี่คือถ้วยเดียว
วันนี้เราจะมาตอบคำถาม5คำถาม มาเร็วตั้งคำถามมา5คำถาม
เทใส่โบของเราหนึ่งถ้วย
ถ่ายงานกันอยู่
ที่จริงถ้วยเดียวก็ได้
อ่ะเร็วคำถามมา5คำถาม
เทคนิคเขาดีจริงๆนะครับ
มาเริ่ม step ที่สองนะครับ
step ที่ 2
ระหว่างรอน้องๆถ่ายงาน
เลือกท็อปปิ้งโรยหน้าดีกว่าในเมื่อมันเป็น mix berry แล้วเราก็ต้องเลือก
วันนี้ไม่มีไลฟ์ครับวันนี้มีถ่ายงานเฉยๆฮะ
นี่เลยมะม่วง
ครับ
นะฮะ
ใส่เข้าไป
เป็นคำถามที่ดีมากปวดหัวไหม
องุ่นนะฮะ
ครับ เบอร์รี่
เบอร์รี่ นะ
ซนแบบ
เมื่อมันเป็น mix berry แล้วไงเราต้องใส่อะไรหลายๆชนิดให้มันดูแบบว่าน่าทานขึ้นอะไรเงี้ย
ซนมา ก ซนมาก อ่ะคำถามต่อไป
ต้องใส่พวก
ปึ๊บปึ๊บ
เรียกอย่างว่า
บลูเบอร์รี่
พี่หยินดื้อเปล่า
โยเกิร์ต
ดื้อ
ที่
ดื้อไม่ไหวแล้วดื้อมาก
กรอบ นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้
คำถามที่3
น่าทานใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่ลองทานดู
วันนี้คุณอนันต์หล่อไหม
ทานแล้วครับ
สุด
เราเข้ากิจกรรมก่อนดีกว่า
สุดพระ
ก็อยากให้เชิญทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Everyday Yogurt Magic นะครับ หรือว่า
ไม่จริง
ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Everyday Magic
พรุ่งนี้มีถ่ายงานอีกไหมคะ จะนั่งเฝ้าอะไรอีก
ของรางวัล
หาทำ
ใน Facebook
ไม่คือช่วงนี้แบบ
Magic Yogurt นะครับ
แต่ส่วนใหญ่น้องจะมีงานแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็รอติดตาม แต่แบบแบบมาให้ดูศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขาจะมีงานคู่กันตลอดศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่ะคำถามสุดท้าย
เหงื่อกระเด็นลงมาในโยเกิร์ตผมอะ เห็นไหม
จะมีแฟนมีต End of Love ไหม รอติดตามนะ แต่คิดว่าอยากให้ทุกคนไปดูเหนือพระรามก่อนให้จบ อันดับแรกต้องดูเหนือพระรามนะจ๊ะ ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ไปส่งเด็กๆแล้ว เดี๋ยวนี้ไปส่งยินกลับบ้าน ส่งพี่วอกลับบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ว่างแล้ว มีทีหนึ่งน่าจะ เสาร์
ครับ
อีกทีหนึ่งน่าจะช่วง เขาให้กินเลยเหรอ
ก็ต้องให้ผมทำมั่วขนาดนี้
อ๋อ
ผมเทพเจ้าโยเกิร์ตปะ
แกน่ากินมาก อันนี้ใครเป็นคนทำอ่ะ
ผม
หรอ ทำเองเหรอ อ่ะ ให้ดูหน้าตา
ไลฟ์สดอีกแล้วเหรอ
ตอบคำถามไม่ใช่เหรอ เป็นไง
ต้องยกนิ้วให้อ่ะ
นิ้ว <laughs> ไม่เล่นดีกว่าแต่เราจะเล่นนี่ไปอย่างเงี้ยไม่เล่นละ
นี่เลยดันแดนแดน อะไรขาวกว่ากันระหว่างโยเกิร์ตกับผม
อ่ะพิมพ์กันเข้ามา พี่ว่ากินยังโยเกิร์ตอ่ะ
กินแล้ว
มันเป็นโยเกิร์ตเหงื่อพี่วอ
ใช่ อ่ะวอไทยให้วอไทย ครั้งสุดท้าย
ให้ผมทายไปละ
380
อ่ะดูคำตอบ
ลูกี้อ่ะ
อร่อยไหม
ไม่เอาผมจะกิน ก๊อกสองแต่ไม่เอาไม่ทาย
หรอ
เออแต่ผมชอบรสนี้ที่สุดเลย เกรฟ
อันนี้ว่าหญิงมีชุดมาเปลี่ยนเหรอครับ
องุ่น
มี
มีมาชุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยครับ
ใช่ขอให้เตรียมมา แต่ทีนี้คือ
ชุดไหน